มาอีกตัวแล้วค่ะสำหรับดาวรุ่งตัวใหม่ของออสการ์ฟาร์ม โดยคุณต้าคนเดิมเจ้าเก่า นักปั้นมือทองที่เคยปั้นเจ้ารักสยาม จนประสบความสำเร็จ คว้าแกรนด์แชมป์มาได้ มาครั้งนี้ด้วยสายตาอันเฉียบคมและมองการไกล ออสการ์ฟาร์มก็ได้คว้าเอาวัวหนุ่มน้อยที่ชื่อว่าเพชรสยาม เข้าสู่สังกัดค่ะ และพร้อมเดินลุยสนามประกวด ได้มาแรกๆ น้องอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ แต่อีกไม่นานเกินรอ น้องจะสมบูรณ์มากๆ แน่นอนเลยค่ะ เจ้าเพชรสยามเป็นลูกของพ่อปาเกียว แม่สายแดงกาฬสินธุ์บวกสายบอยอุบลค่ะ จริตความงามเรียกได้ว่าเป็นวัวแนวประกวดเลยค่ะ ท่ายืนวงคอสง่า สวยงามมากๆ และที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ก็คือ ใบหูค่ะ เพราะถือว่าใบจัดมาก ยาวหยิกหยักตามสมัยนิยมครบถ้วน รอความสมบูรณ์อีกนิดนะคะ และในไม่ช้านี้เราก็จะได้เห็นน้องลงสนามประกวดครั้งแรก ณ สนามหนองบัวโคก จังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ 25-26 มกราคม 2568 นี้ หรือใครใจร้อนนะคะ อยากจะไปชมตัวจริงของน้องก็สามารถไปได้ที่ออสการ์ฟาร์ม บ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เบอร์โทร 095-189-0307 คุณคอสต้า ยินดีต้อนรับจ้า